สวัสดีครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้าน โดยคำบอกเล่าของนายมะดอเซยะโกะ อายุ หนึ่งร้อยสาม ปี ซึ่งปัจจุบันก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว อดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านเปล ว่าเดิมมีกลุ่มชาวบ้านกลุ่มหนึ่งมาอาศัยอยู่ในบริเวณที่เป็นหมู่บ้านในปัจจุบัน หลังจากนั้นไม่นานก็หายไป โดยไม่มีร่องรอยกลับมาอีก และต่อมามีครอบครัวตระกูลยะโกะได้มาอาศัยอยู่ และเรียกหมู่บ้านนี้ว่าเประ ต่อมานายมะรอเซยะโกะซึ่งเป็นบุตรชายของนายยะโกะได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ใหญ่บ้าน และได้เปลี่ยนชื่อหมู่บ้านเป็นบ้านเปเร ซึ่งเขียนเป็นภาษาไทยว่าเปล จึงเรียกหมู่บ้านเปลมาจนถึงปัจจุบันนี้ นั่นคือประวัติคร่าวๆของบ้านเปล ซึ่งปัจจุบันนี้มีนายเสรีเจปุเงาะเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามแห่งบ้านเปล สำหรับพื้นที่หมู่บ้านแห่งนี้มีประมาณ สี่จุดศูนย์ ตารางกิโลเมตร โดยมีอาณาเขตติดต่อกับหมู่บ้าน ดังนี้ ทางทิศตะวันออกติดต่อกับบ้านคีรีหมู่ที่สิบ ตำบลกะลัวเหนือ ทางทิศตะวันตกติดต่อกับแม่น้ำยะกัง หรือเรียกว่าแม่น้ำบางนารา ทางทิศเหนือติดต่อกับบ้านค่ายหมู่ที่สอง ตำบลกะลัวเหนือ และทิศใต้ติดต่อกับบ้านยาบีหมู่ที่หนึ่ง ในเขตตำบลกะลุโว หมู่บ้านบ้านเปลมีครัวเรือนทั้งสิ้น สามร้อย กว่าครัวเรือน มีประชากร เก้าร้อย กว่าคน โดยแยกชายกับหญิงอัตราส่วนเท่าๆกัน สำหรับการประกอบอาชีพของชาวบ้าน โดยจะมีอาชีพหลักของครัวเรือน ค้าขายจำนวน สิบห้า ครัวเรือน ด้านการเกษตร ยี่สิบ ครัวเรือน อาชีพรับราชการและวิสาหกิจ เจ็ด ครัวเรือน อาชีพรับจ้างอื่นๆ แปดสิบ ครัวเรือน ส่วนอาชีพเสริมหรืออาชีพรองก็จะมีการทำขนม เจ็ด ครัวเรือน อาชีพเย็บผ้าคลุม สอง ครัวเรือน เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ แพะวัว สิบสาม ครัวเรือน เลี้ยงปลาดุก สาม ครัวเรือน และปลูกผักสวนครัว เก้า ครัวเรือน นอกจากนี้แล้วภายในหมู่บ้านยังมีกลุ่มออมทรัพย์และมีร้านค้าสหกรณ์อีกด้วย ถึงแม้บ้านเปลจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ อัตราส่วนประชากรในการทำการเกษตรน้อยกว่าอาชีพอื่นๆ แต่ก็มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำสวนมะนาวในบ่อซีเมนต์ของคุณชาคริตยาวิวงศ์วน ชาวบ้านหมู่สามบ้านเปล ที่ได้ทำการเพาะปลูกมะนาวในบ่อซีเมนต์จนสามารถสร้างรายได้หลักแสน ซึ่งแรกเริ่มในการทำสวนโดยการนำแนวทางพระราชดำริมาประยุกต์ใช้ โดยได้ศึกษาและเรียนรู้การปลูกมะนาวจากอินเทอร์เน็ต และที่สำคัญได้ศึกษาข้อมูลจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยการทำเกษตรผสมผสานปลูกมะนาวและส้มโชกุน จนประสบความสำเร็จสามารถสร้างรายได้และชื่อเสียงให้กับหมู่บ้าน นอกจากนี้แล้วก็ยังมีการเลี้ยงปลาน้ำจืดในกระชัง ชุมชนจิตใจงาม มะนาวเปรี้ยวดี อะเกาะหวานฉ่ำ แหล่งปลาธรรมชาติหาได้ในกระชัง นี่คือบ้านเปล ตำบลกะลุวอเหนือ จังหวัดนราธิวาส สวัสดีครับ